เช็คให้ชัวร์ AirPods ที่ซื้อมาแท้หรือปลอม เนียนมาก เดี๋ยวก่อน เหมือนกันเลยอะตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone 12 มานะคะ แล้วบอกว่าไม่ได้แถมหูฟังมาด้วย เติ้ลว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเล็งๆกันแล้วแหละว่าน่าจะซื้อ AirPods สักอันดีไหมนะ ยิ่งใกล้โปร 11.11 แล้วด้วยนะคะ หลายๆร้านค้าเนี่ยก็จัดโปรลดกันแบบกระหน่ำกระหน่ำเลย แต่สิ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือของปลอม เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาปลอมกันมาเนียนมาก ดูด้วยตาเปล่าอาจจะไม่รู้เช็ค serial แล้วก็อาจจะยังไม่พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ serial number ก็ปลอมกันได้แล้วนะ อย่างใน 2 กล่องนี้นะคะ บอกเลยว่าดูเหมือนกันมากๆ แต่ว่าหนึ่งในนี้มีของปลอม วันนี้นะคะเติ้ลจะมาแนะนำวิธีดูเพื่อนๆจะได้ไม่โดนจกตาจากของปลอมกัน พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ในมือเติ้ลวันนี้นะคะมี 2 กล่องด้วยกัน อันนี้เนี่ยเป็นของแท้ที่ผ่านการใช้งานจริงมาแล้วนะคะ เพราะว่าซีลเนี่ยโดนแกะไปแล้ว ส่วนอันนี้เนี่ยเราไปซื้อมานะคะ เป็นของปลอมซื้อมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูกัน เรามาดูที่ตัวกล่องภายนอกกันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยที่เติ้ลเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือพลาสติกซีลที่เขาทำมามีความไม่เนียนกริบนะคะ ถ้าเป็นของ Apple นะคะ มันจะเนียนแล้วมันก็สามารถแกะออกด้วยมือได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้คัตเตอร์มากรีดพลาสติกแบบนี้ออกนะคะ อันต่อไปที่เติ้ลเห็นเลยเนี่ยก็คือสีของกล่องเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะอมฟ้าหน่อยๆ อย่างของ Apple ที่เราเคยเห็นกันอะตัวสีกล่องเนี่ยมันจะเนียนๆนวลๆออกอมเหลืองมากกว่า ซึ่งเทียบกันดูเนี่ยก็น่าจะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ อันต่อมานะคะที่รู้สึกเลยเนี่ยก็คือ AirPods ที่อยู่หน้ากล่องมีความนูนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเติ้ลว่าอันนี้น่าจะนูนกว่าประมาณ 2-3 เท่าเลยค่ะ ตรงคำสกรีนตรงนี้นะคะ เติ้ลว่าทำมาเนียนมากนะ แต่ที่ตรงนี้นะคะด้านล่างของมัน Wireless Charging Case เนี่ยตัวหนังสือเติ้ลว่าเขาทำมาไม่ค่อยกริบเท่าไหร่อย่างตัว L มันจะมีขาดขาดแหว่งๆไปบ้างนะคะ ลองซูมดูใกล้ๆอ่ะ สำหรับด้านล่างนะคะอันนี้เติ้ลว่าบอกยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์ที่แปะมาอีกทีนึงสำหรับแต่ละประเทศเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะอันนี้ขอข้ามไปละกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้น่าจะเป็น wireless charging case นะคะ ส่วนนี้เป็นแบบมีสายชาร์จเนาะซึ่งถ้าเป็น wireless charging เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว แต่ตัวฟอนต์นะคะของปลอมเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของจริงนะคะ จะมีสีที่อ่อนกว่า แต่ว่าของอันนี้เนี่ยสีไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่นะคะ เรามาแกะกล่องดูข้างในกันบ้างนะคะที่สังเกตได้ชัดก็คือของ Apple นะคะ เราสามารถยกฝาขึ้นมา แล้วมันก็เปิดให้ได้เลย แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะต้องใช้มือแงะนะคะ <laughs> โอ้อันนี้นะคะที่เห็นเขาไม่มีคู่มือมาให้ ไม่ได้แอบทำหล่นหายนะคะ เพิ่งแกะซีลเมื่อกี้เลย เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะคะ คือไม่มีคู่มือมาให้ และอันที่2ที่เติ้ลเห็นเนี่ยก็คือที่รองของแท้เนี่ยจะเป็นกระดาษนะคะ ส่วนของปลอมเป็นพลาสติก ตัวที่ wrap ของ AirPods นะคะ ก็ทำมาถือว่าเนียนเลยนะ แต่ว่าจะมีแบบรอยกาวเลอะนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะมีสายชาร์จม้วนมาให้ข้างใต้เนาะ ถ้าใครเคยใช้เนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว มาดูของปลอมซิว่ามีมาไหม อ๋อบางมากเลยอ่ะ <laughs> นี่ค่ะสายที่เขาให้มาเหมือนอยู่นะ หัวเป็น Lightning นะคะ ตรงหัวเนี่ยไม่แตกต่าง แต่ว่าตรงสีของสายชาร์จก็จะมีความอมฟ้าฟ้าหน่อย คือของเติ้ลอ่ะก็มีสาย Lightning ที่บ้านอยู่หลายอันเหมือนกัน สายมันไม่ได้เป็นสีแบบนี้ค่ะ ใดๆก็คือถ้าไม่มีคู่มือมาให้นะ ปลอมแน่นอน ไม่ได้อะต้องมีอะ <laughs> มาดูที่ตัว AirPods กันบ้างนะคะ แกะซีลออกเลย หน้าตาก็ดูเหมือนอยู่นะคะ แต่อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือด้านหลังฟอนต์นะคะไม่เหมือนกันของ Apple เนี่ยจะเป็นฟอนต์ที่มีความบาง แล้วก็เป็นสไตล์ Apple นะแต่ว่าอันนี้ฟอนต์จะค่อนข้างหนาแล้วก็เข้มนะคะ ตรงที่สีเงินด้านหลังนี้นะคะ มีความแตกต่างกัน ตรงนี้จะเป็นแบบเงาๆอันนี้เป็นแบบด้านๆ แล้วก็ปุ่มด้านล่างนะคะตำแหน่งไม่เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นคนละรุ่นนะคะ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือเสียงตอนกดนะคะของ Apple ของแท้เนี่ยเวลากดไม่ได้มีเสียงแต่ว่านี้นะคะ ฟังนะคะ เวลาเราเปิดนะคะ ของจริงเนี่ยมันจะเด้งไปข้างหลังจนสุดเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรง แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะค้างอยู่ที่เท่านี้เติ้ลลองเปิดอีกทีนึง มันจะเด้งอยู่ค้างที่เท่านี้นะคะ แล้วเราต้องดันไปต่อจนสุดเองด้วยตัวของเรา พอเปิดเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอ่ะก็คือตรงด้านในตรงนี้มันมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็น serial number อะไร แล้วก็ปกติมันจะเป็น CE แต่ว่าอันนี้มันเป็น FC มาเลยไม่รู้เป็นแฟนคลับใครหรือเปล่า <laughs> มาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ของปลอมนะ แล้วฝั่งนี้เป็นของแท้ สามารถดูดกึบๆเหมือนกันนะคะ แต่ที่ต้นเห็นตรงนี้นะคะ ตรงก้นของมันอะของแท้เนี่ยจะมีความเงากว่าขนาดอันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันจะด่างๆตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ ส่วนของลำโพงหลักเนี่ยของแท้นะคะ มันจะเรียบเนียนแต่ว่าของปลอมเนี่ยมันจะมีนูนๆขึ้นมาเหมือนจะหลุดออกมาอยู่แล้ว แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ที่เขาเอาไว้เวลาที่เราใส่เข้าไปในหูอะแล้วเวลาหยิบออกอะมันจะหยุดเล่นเพลง มันคือตรงนี้นะคะ จุดดำๆ2อัน แต่ของอันนี้ของปลอมอะมันแค่สกรีนมาเฉยๆนะ เห็นเลยว่าไม่ใช่เซ็นเซอร์ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนคนละส่วนนะคะ เวลาสัมผัสเนี่ยก็จะมีความแตกต่างของวัสดุที่ใช้ แต่ว่าอันนี้เป็นสกรีนมาดำๆเลยจริงๆอ่ะ อันนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าไม่ใช่ของแท้ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกับมือถือดูบ้างนะคะ เริ่มจากของแท้ก่อน ซึ่งจุดแรกที่เห็นชัดเจนก็คือพอเราถอดออกเนี่ยมันจะต้องหยุดนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปมันจะต้องเล่นต่อ เพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่เดี๋ยวรอไปดูของปลอมว่ามันจะหยุดให้เราหรือเปล่า ลองเปลี่ยนเพลงนะคะ ด้วยการเคาะ2ที ก็เป็นฟีเจอร์ของ Apple นะคะ ที่เขาออกแบบมาให้เราเนี่ยไม่ต้องมากดในมือถือ แล้วก็สามารถควบคุมจากตัวหูฟังได้เลย มาดูที่ของปลอมกันบ้างนะคะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เนียนมาก เดี๋ยวก่อน เหมือนกันเลยอะแต่ว่าอันนี้เขามีชื่อมาด้วยนะคะ เป็น My Neon AirPods ซึ่งอันนี้ใช้ครั้งแรกยังไม่เคย connect มาก่อนนะ ปกติไม่น่าจะขึ้นเป็นชื่อน่ารักขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยค่ะ เฮ้ยมันก็เล่นให้อยู่นะ ยังไม่ได้กดเลย ทั้งที่เซ็นเซอร์มันเป็นแบบสกรีนมา แต่ว่ามันสามารถทำงานได้ นี่ยังไม่ได้กดเล่นนะ ลองถอด หยุดแต่ว่าหยุดช้านิดนึง แสดงว่ามีเซ็นเซอร์ด้วยว่าถอดแล้วก็ให้หยุดเล่นนะคะ แต่ว่าเวลาใส่มันจะมีเสียงเหมือนเสียง connect อะถึงพอถอดข้างนึงเนี่ยข้างนี้ก็คือเหมือนเล่นๆหยุดๆถ้าลองสังเกตดู เพราะว่ามือไปโดนตรงปุ่มเซ็นเซอร์นะคะ น่าจะอยู่ตรงนี้ พอกดครั้งนึงอ่ะมันก็จะทำการเล่น แล้วพอกดอีกครั้งนึงปึ๊บน่าจะหยุดแต่มันจะ delay นะ ต้องรอประมาณวิ2วิอะไรเงี้ยค่ะ มันถึงจะทำงานตามที่เรากด อันนี้เดี๋ยวลองเคาะ2ครั้งนะคะ แล้วดูว่ามันจะเปลี่ยนเพลงได้หรือเปล่า ไม่เปลี่ยนเพลงให้นะ คือมันก็ทำงานเหมือนเราเคาะครั้งเดียวแล้วก็หยุดเล่นนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test กับ Siri กันบ้างนะคะ ซึ่งเราจะต้องปิดไมค์ตรงนี้ไว้ก่อนนะ เหตุผลที่ต้องปิดนะคะ เพราะว่าไมค์จากตัวเครื่องเนี่ยมันก็รับเสียงของเราเหมือนกันนะสวัสดี Siri วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างสวัสดี Siri วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างสวัสดี Siri วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง ไม่ขึ้นนะคะ ก็คือถ้าพูดจากหูฟังเนี่ยมันไม่ทำงานนะ แต่ว่าถ้าเป็นของแท้มันทำก็ลองไปเช็คกันดูนะคะ ว่าถ้าวางมือถือไว้ไกลๆแล้วเนี่ยเรียก Siri จากหูฟัง Siri จะยังทำงานหรือเปล่า หลังจากที่ลองฟังสลับกันไปมานะคะ แล้วก็ฟังอย่างตั้งใจเนี่ยสัมผัสได้ถึงความแตกต่างที่ชัดเจนตรงมิติของเสียงแตกต่างกัน คือเสียงเอื้อนต่างๆ ของแท้เนี่ยจะได้ยินชัดเจนกว่า มันจะมีรายละเอียดต่างๆ ที่ได้ยินมากกว่า สมมติเสียงร้องแบบนี้แต่รู้สึกว่าเสียงเบสมันจะอยู่อีก layer หนึ่งแต่ของปลอมนะคะ ฟังแล้วเนี่ยดนตรีกับเสียงร้องมันจะมาด้วยกัน คือมิติของเสียงมันจะแบนกว่าของแท้นะ คือแต่คุณภาพมันก็ไม่ได้แย่นะคะ แต่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็คือมีความแตกต่างกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ วิธีการเช็คแบบละเอียดที่จะทำให้เรารู้ได้แน่ ๆ เลยว่าอันนี้เป็นของแท้หรือของปลอม ก็คือเราลอง connect ตัว AirPods นะคะ กับเครื่องของเราก่อน แล้วก็เข้าไปที่ setting ตั้งค่าทั่วไป แล้วก็เข้าไปที่ about หรือว่าเกี่ยวกับเครื่องของเรา เลื่อนลงไปนะคะ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่เคยเชื่อมต่อถ้ามันเป็นของแท้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะคะ Alice AirPods ก็คือตัวของแท้ที่เราเพิ่งเชื่อมต่อกันไป แล้วก็ของปลอมเนี่ยจริง ๆ ตอนนี้เชื่อมต่ออยู่นะ แต่ว่าไม่ขึ้นตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นอุปกรณ์แท้ของ Apple เองเนี่ยมันจะมาขึ้นในนี้ แล้วเราก็จะสามารถกดดูรายละเอียดต่างๆ ได้นะคะ serial number ก็เช็คได้ว่าตรงกันหรือเปล่านะนะคะ แต่ว่าของปลอมก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการเช็คประกัน โดยปกติแล้วนะคะ อุปกรณ์ของ Apple ทุกรุ่นเนี่ยจะ Active ก็ต่อเมื่อเราเริ่มเปิดใช้งานครั้งแรกนะคะ ซึ่งถ้าเช็ควันที่ Active แล้วเนี่ยไม่ตรงกับวันที่เราเปิดใช้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นของปลอมได้นะคะ โดยวิธีเช็คเนี่ยก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ค่ะ กรอก serial number ลงไปนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นรายละเอียดประกันมา ปกติแล้วเนี่ยประกันของ AirPods ก็จะอยู่ที่ 1 ปี เราก็จะดูว่าวันสิ้นสุดประกันตรงนี้เนี่ยตรงกับวันที่เราเปิดใช้หรือเปล่า ถ้าไม่ตรงนะคะก็เป็นไปได้ 2 กรณี คือทาง Apple เนี่ยอาจจะมีความผิดพลาด เราสามารถโทรเช็คได้ค่ะ แต่ถ้า Apple บอกว่าประกันเดินตรงแล้วนะคะ แปลว่า AirPods ของเราเนี่ยน่าจะเป็นของปลอมค่ะสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วนะคะแล้วไม่ชัวร์เนี่ยรีบเช็คตามที่บอกไปได้เลยนะคะ เผื่อเจอว่าเป็นปลอมเนี่ยจะได้ส่งคืนทัน ตอนนี้ก็ใใกล้ 11 11 แล้วด้วยโปรใหญ่ประจำปี หลาย ๆ ร้านเนี่ยก็คงจะออกโปรลดกระหน่ำมาลดกันแบบน้ำลายไหลยั่วๆแน่ ๆ นะคะ แต่เติ้ลแนะนำว่าให้ซื้อของแท้จาก Apple เอง หรือว่าซื้อจาก Third Party ที่เป็นร้านขายปลีกที่น่าเชื่อถือจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเสียเงินกับ AirPods ของปลอมไปก็คงจะเสียใจไม่น้อยนะคะ ราคาไม่ใช่ถูกๆ ถ้าใครเคยเจอประสบการณ์เจอ gadget ปลอมแบบพีคๆเนี่ยอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เล่าให้ฟังกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ จะได้เตือนภัยให้คนที่กำลังจะซื้อด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย